สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ พรีวิวฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่ม วันอังคารที่ 14 กันยายน เวลา 23:45 น.ยังบอยพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ถ่ายทอดสดทาง beIN Sport 1 ความพร้อมของทั้งสองทีม ลูกทีมของเดวิดวากเนอร์เข้ามาเล่นในรายการนี้ในฐานะแชมป์ลีกสูงสุดของสวิตเซอร์แลนด์ และสามารถผ่านเข้ารอบคัดเลือกจนเข้ามาถึงรอบแบ่งกลุ่มได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามพวกเขาถูกจัดให้เป็นเต็งบ๊วยของกลุ่มที่มีโอกาสตกรอบมากที่สุด เพราะชื่อชั้นค่อนข้างแตกต่างจากอีก 3 ทีมที่เหลือ ที่มีทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด บียาร์เรอัลและอตาลันตาพอสมควร ต้องมาลุ้นว่าเกมนี้พวกเขาจะมีทีเด็ดอะไรมารับมือพลพรรคปีศาจแดงที่กำลังร้อนแรงหรือไม่ ส่วนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟอร์มเรียกได้ว่าร้อนแรงสุดๆ โดยเฉพาะหลังการคว้าตัวคริสเตียโนโรนัลโดมาร่วมทีม ดูจะส่งผลให้ภาพรวมของทีมดูดีขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด ล่าสุดเปิดบ้านถล่มนิวคาสเซิลยูไนเต็ดขาดลอย 4-1 ซึ่งนั่นส่งผลต่อความมั่นใจของพวกเขาอย่างมากแน่นอน ความพร้อมก่อนเกมยังไม่สามารถใช้งานมาคัส แรชฟอร์ดที่ต้องพักฟื้นหลังการผ่าตัด และอเล็กซ์ เตเลสที่ยังเจ็บข้อเท้าอยู่ได้ ส่วนรายของดีนเฮนเดอร์สันและสกอตต์แม็กโทมิเน่ต้องรอลุ้นผ่านความฟิตก่อนเกมจะเริ่มอีกครั้ง โอเลกุน่าโซชานายใหญ่ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดระบุตนพร้อมที่จะพักคริสเตียโนโรนัลโดในบางนัด หลังจากที่เจ้าตัวมีอายุที่เยอะพอตัว โอเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรแกร่งแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษกล่าวว่าตนอาจไม่ได้ถึงขั้นส่งคริสเตียโนโรนัลโดลงเล่นในทุกนัดแม้ว่าเขาจะเป็นกำลังหลักในเกมรุกของทีมก็ตาม โรนัลโดเพิ่งประเดิมสนามครั้งที่ 2 ให้กับแมนยูไนเต็ดได้อย่างสวยหรูโดยการทำ2ประตูจนช่วยทีมเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ด 4-1 ในเกมลีกเมื่อวันเสาร์ที่ 11 กันยายนที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามมันก็มีคนที่กังวลเกี่ยวกับสภาพร่างกายของเขาเช่นกันหลังจากเจ้าตัวมีอายุเข้าไปถึง 36 ปีแล้ว โซชาเปิดเผยว่า ประเด็นของคริสเตียโน่ก็คือเขาดูแลตัวเองดีมากจนผมรู้ดีว่าเขาจะฟื้นฟูสภาพร่างกายได้อย่างรวดเร็วและเขาก็เล่นช่วงปรีซีซั่นมาบ้างแล้วด้วยแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องทำให้ทุกคนวิ่งได้อย่างเต็มที่นั่นรวมถึงทำให้เขาได้เล่น 90 นาทีเต็มด้วย เรามีเกมในวันอังคารนี้ให้ลงเล่น เราจะดูกันว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง แต่การจะ drop เขาออกจากทีมบ้าง ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เขาอายุ 36 ปีแล้ว ส่วนเมสันกรีนวูดที่อายุ 19 ปี ก็มีสถานการณ์แบบเดียวกัน ผมต้องจัดการเรื่องของเวลาการลงเล่นของกรีนวูดให้ดี รวมถึงจัดการเวลาลงเล่นของโรนัลโดให้อยู่ในระบบที่ดีด้วยเหมือนกัน ตอนที่คริสเตียโน โรนัลโดทำประตูที่ 2 ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาได้นั้น มีช่วงหนึ่งที่เขาวิ่งได้เร็ว 20.2 ไมล์ต่อชั่วโมง โดยมันถือว่าใกล้กับสถิติวิ่งเร็วที่สุดของพรีเมียร์ลีกประจำซีซั่นนี้ด้วย คริสเตียโน โรนัลโดดาวยิงตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มีช่วงที่วิ่งได้เร็วถึง 20.2 ไมล์ต่อชั่วโมง ในตอนที่ทำประตูที่ 2 ให้กับต้นสังกัดในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ชนะนิวคาสเซิล 4-1 เมื่อวันเสาร์ที่ 11 กันยายนที่ผ่านมา ตามการเปิดเผยของ BBC Sport สื่อกีฬาชื่อดังเมืองผู้ดี นัดดังกล่าวเป็นนัดประเดิมสนามในการกลับมาอยู่กับแมนยูของโรนัลโด ซึ่งลูกที่ 2 ที่ทำได้นั้นเป็นการทำให้ทีมขึ้นนำ 2-1 โดยจังหวะนั้นเจ้าตัววิ่งอยู่ตรงช่องว่างระหว่างแนวรับทีมเยือน ก่อนที่ลุคชอจะผ่านบอลมาให้ จากนั้นโรนัลโดก็ยิงเข้าไปอย่างเฉียบขาด ทั้งนี้ความเร็วที่แข้งวัย 36 ปีทำได้ ถือว่าใกล้เคียงกับสถิติการวิ่งที่เร็วที่สุดของพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ เจ้าของสถิติคนปัจจุบันก็คืออดัม อาร์มสตรองกองหน้าวัย 24 ปีของเซาท์แฮมป์ตันที่เคยวิ่งได้เร็วถึง 22.15 ไมล์ต่อชั่วโมง โดยนอกจากอาร์มสตรองแล้วนั้น ก็ยังมีนักเตะพรีเมียร์ลีกประจำซีซั่นอีกไม่กี่คนที่วิ่งได้เร็วกว่าที่โรนัลโดทำได้ อย่างเช่นอาดามา ตาโอเล่ปีกจากวูฟแฮมป์ตันที่เคยวิ่งด้วยความเร็ว 22.12 ไมล์ต่อชั่วโมง และวิลฟรีด ซาฮาแนวรุกของคริสตัลพาเลซที่ทำไป 21.88 ไมล์ต่อชั่วโมงเป็นต้น นายใหญ่ของทัพปีศาจแดงออกมายอมรับว่าอาจไม่ส่งแข้งดังชาวโปรตุเกสลงสนามบ่อยครั้ง เพราะอาจส่งผลต่อสภาพร่างกายและอายุที่มากขึ้น โอเลกุนนาร์ โซลชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวว่าแฟนบอลอาจไม่ได้เห็นโรนัลโดลงสนามอย่างต่อเนื่องเหมือนที่ผ่านมา เนื่องจากเจ้าตัวมีอายุมากถึง 36 ปีแล้ว ต้องคำนึงถึงสภาพร่างกายเป็นหลัก สิ่งที่คริสเตียโน่ทำคือการดูแลตัวเองได้ดีมาก ดังนั้นผมรู้ว่าเขาจะฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว เพราะเขาผ่านช่วง pre-season มาแล้ว แน่นอนว่าสิ่งสำคัญคือเราต้องพยายามทำให้ทุกคนกลับมาพร้อมที่สุด และทำให้พวกเขาพร้อมวิ่งได้ตลอด 90 นาที เรามีเกมที่รออยู่ในวันอังคาร แล้วเราจะได้เห็นกัน แต่มันไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่จะตัดโรนัลโดออกจากทีม เขาอายุ 36 ปีแล้ว ส่วนเมสันกรีนวูดก็เพิ่ง 19 ปี ผมต้องดูแลการลงสนามของเขา และต้องดูแลนักเตะอายุ 36 ปีด้วยเหมือนกัน BBC Sport สื่อชั้นนำของอังกฤษเปิดเผยว่าคริสเตียโน โรนัลโดทำความเร็วได้สูงถึง 32.51 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในจังหวะที่สปีดหนีคาเบียมันกิโยและไอแซคเฮเดนเข้าไปรับบอลจ่ายจากลูกชอก่อนยิงลอดขาเฟรดิกวูดแมนเข้าไปให้แมนยูไนเต็ดขึ้นนำ 2-1 ในนาทีที่ 62 และเป็นประตูที่ 2 ของเขาด้วย หลังซัดเบิกร่อง 1-0 ในช่วงท้ายครึ่งแรก ก่อนเปิดบ้านชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป 4-1 เมื่อวันเสาร์ที่ 11 กันยาที่ผ่านมา เกมดังกล่าวถือเป็นนัดประเดิมสนามของยอดดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสที่เพิ่งย้ายมาจากยูเวนตุสทีมดังแห่งศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเพื่อกลับมาร่วมงานกับปีศาจแดงเป็นครั้งแรกในรอบ 12 ปี ซึ่งเขาก็ได้ออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงทันที และอยู่ในสนามจนจบเกม 90 นาทีด้วย สำหรับตัวเลขความเร็วที่โรนัลโดทำได้นั้นใกล้เคียงกับ 3 อันดับแรกที่เกิดในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ แม้เจ้าตัวจะอายุ 36 ปีแล้วก็ตาม แต่ยังมีสภาพที่สมบูรณ์ และสปีดอันจัดจ้าน ไม่แพ้ผู้เล่นที่อายุน้อยกว่า ผู้เล่นที่ทำความเร็วสูงสุดในพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล 2021-2022 หลังผ่านไป 4 นัด อันดับ 1 อดัม อาร์มสตรองจากเซาท์แฮมป์ตัน ความเร็วสูงสุด 35.65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ 2 อาดามา ตาโอเร่จากวูฟแฮมป์ตัน ความเร็วสูงสุด 35.60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ 3 วิลฟรีด ซาฮาจากคริสตัลพาเลซความเร็วสูงสุด 35.21 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เปิดรายชื่อ 4 นักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผู้สามารถทำได้ 2 ประตูในเกมลีกนัดเปิดตัวกับสโมสร อันดับที่ 4 คริสเตียโน โรนัลโด แข้งรายล่าสุดที่เปิดตัวได้อย่างสวยหรูแม้จะเป็นครั้งที่ 2 ก็ตามโดยการซัด 2 ประตูในเกมสัปดาห์ที่ 4 ของฤดูกาล 2021-2022 ที่แมนยูเปิดบ้านถล่มนิวคาสเซิลขาดลอย 4-1 ซึ่งเขาเป็นคนยิง 2 ประตูแรกช่วยทีมคว้า 3 แต้มมาครองได้อย่างงดงาม อันดับ 3 มาคารัสฟอร์ดฤดูกาล 2015-2016 เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในผลงานที่หลุยส์ฟันเกาได้ฝากเอาไว้ นั่นคือการดันกองหน้าดาวรุ่งที่ขณะนั้นวัยเพียง 18 ปีขึ้นสู่ชุดใหญ่ แถมการประเดิมสนามในเกมลีกของเขายังได้รับโอกาสเป็นตัวจริง ซึ่งเป็นนัดที่ปีศาจแดงรับการมาเยือนของอาร์เซนอล โดยเจ้าตัวยิงประตูสร้างชื่อ 2 ลูกติดภายในระยะเวลา 3 นาที ช่วยให้ทีมออกนำ 2-0 ก่อนจบเกมด้วยชัยชนะ 3-2 ในที่สุด อันดับ 2 เจมส์วิลสัน ฤดูกาล 2013-2014 หลังจากแมนยูจัดการปลดเดวิดมอยออกจากตำแหน่งเนื่องจากผลงานไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไรอันกิก กุนซือชั่วคราวณเวลานั้นตัดสินใจส่งดาวรุ่งวัย 18 ปีลงสนามเป็น 3 ประสานร่วมกับอนันต์เยนาไซและทอมลอเรนซ์ในเกมสัปดาห์ที่ 34 ของฤดูกาลที่พบกับฮัลซิตี้วิลสันจัดการซัด 2 ลูกให้ทีมออกนำ 2-0 ก่อนจบลงด้วยสกอร์ 3-1 แต่น่าเสียดายที่เขาไม่สามารถแจ้งเกิดกับทีมได้ อันดับ 1 รุดฟานนิสเตลอย ฤดูกาล 2001-2002 หลังจากเพิ่งย้ายมาร่วมทีมจาก PSV Eindhoven ในช่วงหน้าร้อนปี 2001 เซอร์เล็กเฟอร์กูสันจัดการส่งหัวหอกรายนี้ลงสนามเป็นตัวจริงทันที ตั้งแต่นัดแรกของฤดูกาล ซึ่งเป็นเกมที่ปีศาจแดงเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่ม วันนั้นหลุยส์ซาฮาซัด 2 ประตูให้ทีมเยือนบุกมานำก่อน 2-1 แต่ในช่วงครึ่งหลังเจอทีเด็ดของพี่ม้าซัด 2 ประตูใน 2 นาที ช่วยให้ทีมแซงชนะไปได้ 3-2 ในที่สุด